พุทธศาสนา ในขอบเขตคันธสีมา วัดสว่างมงคลแห่งนี้เป็นเขา ขอแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด สัพเพเทวา สากัจจัง อาราธนัง กะโรมะ สัพเพ กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ขอจบสักขีธรรมคุต ตามบทบาททั้งธรรมะคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจ กสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคลแบบโบราณที่นานมา ทั้งรูปภพนามภพ จบสำเนาบนยอดเขาท้องทะเล บนเวีย ทั้งตกแต่งเวียงน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชจดหลวง กระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพพยดาเจ้าเมื่อได้ยินคำอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเกิน เนินภูผา พรางคอยเสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธาปฐพี แล้วค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับพี เพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อบุญวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถสมปรารถนา ณวัดสว่ งมงคล ปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยัสสสิโนโมทมานา อัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าท้าวธตรัฐะอันมีคนธรรพ์เป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันออก ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าท้าววิรุณหะอันมีกุมพันเป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศใต้ ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าวิรูปะคะอันมีนาคเป็นบริวารจงมารักษา โพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตก อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพล อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีนามชื่อว่าท้าวกุเวรุราช อันมียักษ์เป็นบริวารจงอารักษาโพยภัยอันตรายมิให้เกิดขึ้นทางด้านทิศเหนือ นะ โม นะมัสสิตวา ข้าแต่พระศรี พิ พิสิทธาสุทนวางสาธิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีปรมประเมศสุรศักดิ์วรสฤษดิ์ดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถวชรินปินสุภทิพยเทวราช และอมรนิวาสสัพพทาพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ข้าระบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย จะกระทำพิกรรมบูชา ยาคพิธีตามคติประเพณีบัพพวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธี โดยอิสรานุภาพ ขอพรท้าวสหัสในเทวาราชบรมราชอิสราโกสา ขอพรบรมอิสระมเหสรสุริสี บรมอิสราธิปไตยไกรลาศ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราทิปวรวิสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรคำสัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพะเกาะละเมาะฟังอรัญญรุกขรัตตาวารีสิงคอนชมทาลาดำเนินลมหนาวสถานพิมานมาศอมรทิพยเทวสัม นะขอพรเทพสุรารักอันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชา จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทิน ชยธโร หริเทวังชยพมาทตระทังสุริยะจันทิมาอาโปจาเทวาปทวีจาเตโชตโยจาขมาวารุณาเทวาโส โมจายัสสาสาเมตตากรุณากายิกาอารักขะเทวยัสสสิโน นัมัสสามะสุวัติโห ตุ
กราบนิมนต์ ท่านพระครู สุตวงกต เจ้าวาดวัดหนองโค้ง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระมหาอภิชาติชยเมธี เจ้าวาดวัดสว่างมงคลได้จุด ธูป เพื่อปักที่โต๊ะบวงสรวง คณะพราหมณ์ จากสำนักพราหมณ์เชตวันจะได้ กล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงสังเวย แด่เทพเจ้าเหล่าเทวา ที่ได้อัญเชิญมาณสถานที่แห่งนี้ เพื่อมาอนุโมทนาบุญ กับสาธุชนทุกๆท่านที่ได้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อปุ่น ร่วมสร้างอุโบสถสมปรารถนา และพิธีวางศิลาฤกษ์ อุโบสถ สมปรารถนาที่วัดสว่างมงคล ในวันนี้
นะโม นมัสสิตวา ข้าแต่เทพนิกรหมู่อมรพรหมินทร์อมรินทิราช ผู้สถิตในทิพยพิมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นชกามาพจร อีกทั้งเทพผู้มีมเหสรศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาล อีกทั้งเทพที่อยู่ในอากาศพิมานในทุกสถานแห่งหนที่ปวงชนเคารพบูชา คือเทพท้าวจตุโลกบาลาทั้งสี่ เป็นต้นว่าท้าวธตรัฐะ ท้าววิรุฬหะ ท้าววิรูปักขะ ท้าวกุเวรุราช ผู้เป็นใหญ่แก่คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ อนันตนาคราช ยักษ์เสนาบดี ฝูงมีขโมดมารยา แม่ห่าหงส์พายอสุรกายผู้ร้ายกาจ ภูตผีปีศาจเจ้าประเทศทุกถิ่นแถวห้วยหนองคลองละหานผ่านท่าและป่าชัด พระพนัสบดีศรีพรหมรักษ์ ยักษ์มารพระกาฬพระแม่กาลี พระแม่ธรณี อีกทั้งเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ พร้อมด้วยเทพผู้สถิตอยู่แว่นแคว้นแสนโกฏจักรวาล ทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุ อันหนึ่งข้าพเจ้าขอถวายบังคม ดวงพระวิญญาณของบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ อาทิ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้เป็นมหาปราชญ์ที่ช่วยมาปกป้อง พระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยา อัญเชิญจงเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่ำรวยทรัพย์สิน เสด็จพ่อตากสินก็เสด็จมาป้องกันภัย พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีไทยที่ช่วยสร้างชาติให้ก้าวหน้า พระปิยมหาราชผู้ปลดเปลื้องทาสให้คนไทยเป็นสุข อีกทั้งองค์พระประมุขที่โลกยกย่องผู้ช่วยพัฒนาชาติไทยให้เกริกไกร อีกทั้งได้ช่วยดับทุกข์โศกให้ไทยร่มเย็นผ่านยุคเข็ญมาได้ด้วยพระบารมี เป็นที่ปรากฏพระนามว่าภูมิพลมหาราช ผู้เป็นหลักของชาติมายาวไกลให้ลูกหลานไทยได้เป็นสุข อีกทั้งพระเจตคุปต์และองค์พระสยามเทวาธิราชผู้ทรงฤทธิ์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายทั้งปวงที่ปกปักรักษาณวัดสว่างมงคลแห่งนี้ จงมาประชุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ จงมีความยินดีปราโมทย์ได้โปรดรับเครื่องสังเวยพลีกรรม พร้อมพรั่งด้วยเครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนทองที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยการนำของท่านพระครูสุตาลงกต เจ้าวาดวัดหนองโค้ง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระมหาพิชาติชยเมธี เจ้าวาดวัดสว่างมงคล พร้อมด้วยญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้จำนงเนียนน้อมนำมาถวาย เพื่อความสบายมงคลเจริญ ขอเชิญเหล่าเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดอภิบาลบำรุงรักษา ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีท่านพระครูสุตาลงกต เจ้าวาดวัดหนองโค้ง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระมหาพิชาติชยเมธี เจ้าวาดวัดสว่างมงคล ญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อบุญ รุ่นสร้างอุโบสถสมปรารถนา และพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถสมปรารถนา ณ วัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบง ตำบลขามเรียง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ในวันนี้ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนที่มาจากทั่วทุกทิศในวันนี้ จงร่ำรวยมหาศาล ร้อยล้าน พันล้าน เงินไหลนอง ทองไหลเข้าบ้านไม่ขาดสาย อยู่สุขสบายไร้ทุกข์ ปลอดภัยจากภัยเวร เคราะห์จะได้เห็น เข็ญจะได้มาใกล้ สุขกาย สุขใจ ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ